สวัสดีครับพบกับเรา เล่าเรื่องหลอนสองยาม เรื่องของวัยรุ่นคนหนึ่ง ที่เคยเข้าไปอาศัยหลบภัยชั่วคราว ในตึกร้างแห่งหนึ่งย่านบางนา แต่ไม่เคยรู้ประวัติของตึกแห่งนี้มาก่อน เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นที่เข้าไป กลับได้สัมผัสสิ่งลี้ลับจนขยาด ไม่กล้าย่างกายเข้าไปอีกเลย เมื่อ8 ปีก่อน ต้นนามสมมุติ วัยรุ่นชายวัย 18 ปี ที่ชอบการออกเที่ยวตอนกลางคืนเป็นชีวิตจิตใจ ทุกๆคืน จะออกไปขับมอไซค์กับเพื่อนๆ ประมาณ 4-5 คน กว่าจะกลับเข้าบ้าน ก็ปาเข้าไปตี 5ของทุกวัน เรียกได้ว่า ตอนนั้นใครต่อใคร ที่รู้จักต้นก็จะมองว่า เด็กคนนี้ ไม่น่าจะมีอนาคตที่ดีได้ ไม่น่าคบค้าสมาคมด้วย ต้น จึงมีเพียงแค่กลุ่มเพื่อนๆ ที่เข้าใจและอยู่ร่วมกันได้ คืนนั้น ต้นกับเพื่อน 4-5 คน พากันไปเที่ยวงานในย่านรามคำแหง 2 ซึ่งเป็นช่วงที่มีงานประจำปี ก็พากันไปกินเหล้าเมายาเหมือนทุกครั้ง แต่ครั้งนี้ ดูเหมือนจะแสดงอาการมากจนเกินไป ระหว่างที่กินเหล้ากันอยู่ ก็ได้มีการส่งเสียงดังจนโต๊ะข้างๆ พากันหงุดหงิด ตามด้วยการมีปากเสียง กลุ่มโต๊ะข้างๆ ซึ่งมีจำนวนน้อยกว่า ได้มีการท้าทาย ว่าจะดักทำร้าย แล้วเดินออกจากร้านเหล้าไป กลุ่มของต้น ก็นั่งกินกันต่อ จนดึกได้ที่ ก็พากันออกไปขี่รถเที่ยวต่อ ผ่านสวนหลวง ก็ไปเจอวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง นั่งสุมหัวกันอยู่ แต่พยายามไม่สนใจ ขับรถไปกันต่อ จนถึงเซ็นทรัลบางนา ก็พากันนั่งพักคุยกันไปเรื่อยๆ เวลาตอนนั้น ประมาณ ตี 1นั่งไปสักพัก ต้นก็ได้ยินเสียงมอไซค์เร่งเครื่องดังมาจากในซอย ประมาณ 6-7 คัน เพื่อนๆ ต่างพากันลุกไปดู นั่นมันไอ้คนที่เราจะมีเรื่องกันที่ร้านเหล้านี่หว่า มันพาพวกมาเพียบเลย เพื่อนคนหนึ่งตะโกนบอก ทุกคนก็ไม่รอช้า รีบขึ้นรถเพ่นออกมา พวกคู่อริก็ขับตามมาอยู่ใกล้ๆ แยกกันตรงนี้แล้วไปเจอกันที่บ้าน พวกมึงเข้าซอยนี้ไปต้นตะโกนบอกเพื่อนๆ จากนั้นเพื่อนๆก็ขับแยกไปอีกทาง กลุ่มคู่อริก็แยกตามไปส่วนหนึ่ง อีกส่วนก็ขับไล่ตามต้นมา ต้นเห็นท่าไม่ดีเพราะถนนมันโล่งมาก ไม่มีทางให้หลบ ถ้าเป็นแบบนี้ โดนไล่ตามทันแน่ๆ จึงรีบบิดรถเต็มที่ แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นตึกร้างตึกหนึ่งข้างหน้า มันมืดมาก น่าจะหลบจากพวกอริได้ ต้นไม่รอช้า ขับรถเข้าไปแล้วดับไฟหน้ารถ เอารถไปจอดซ่อนไว้ในพงหญ้า เสียงคู่อริบอกเพื่อนพร้อมกับพากันจอดรถหน้าตึก แล้วเดินเข้ามา ต้นเห็นท่าไม่ดีจึงรีบวิ่งขึ้นไปบนตึก ซ่อนตัวในเงามืดไว้ แล้วต้นก็ชะเง้อมองดู เห็นพวกอริรวมตัวกันอยู่หน้าตึกไม่ยอมไปไหน ต้นซ่อนตัวอยู่นานพักใหญ่ ก็ได้ยินเสียงมอไซค์หลายคันขับออกไป ต้นรู้สึกโล่งใจ มองเวลาในโทรศัพท์ ตีสองกว่าๆต้นเลยคิดว่านอนหลบอยู่นี่ดีกว่า เช้าตรู่ค่อยออกไป ขืนออกไปตอนนี้ไปเจอพวกอริกลางทางอีก น่าจะซวย ต้นเดินหาจุดที่เหมาะ ให้นอนพัก เดินขึ้นไปประมาณชั้น6ก็สำรวจดูบริเวณพื้นมีแต่สีสเปรย์ พ่นเป็นภาษาวัยรุ่นเต็มไปหมด เดินดูไปเรื่อยๆมียันถุงยาง ตกเกลื่อนเต็มพื้น ต้นจึงเดินขึ้นไปอีกชั้น เจอที่เหมาะแล้ว ไม่ค่อยมีขยะ จึงนอนลงเล่นโทรศัพท์ สักพักจึงหลับไป หลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ จู่ๆมีเสียงคนคุยกันดังมาจากชั้นบน ต้นลืมตาตื่นขึ้นพยายามฟัง เป็นเสียงหญิงชายคุยกันสองคน คุยไปคุยมาสักพัก เริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงทะเลาะกัน ทะเลาะกันหนักมาก แล้วผู้ชายก็เดินลงมา ต้นเห็นเป็นเงาดำๆเพราะมันมืดมาก จึงพยายามขยับตัวหลบ เพื่อไม่ให้ชายคนนั้นเห็น เสียงเหมือนรองเท้าคัชชูกระทบพื้น ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนมาใกล้กับตรงที่ต้นนอนหลบอยู่ ต้น นอนนิ่งกลั้นหายใจ พอเงานั้นกำลังจะลงบันไดไป ต้นสังเกตเห็นว่า เงานั้นมันไม่ได้เดินแต่เหมือนมันลอยไปมากกว่า เพราะไม่เห็นเท้า พอเงานั้นลงไปแล้ว ต้นก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนเมื่อกี้ร้องไห้อยู่ข้างบน ต้นฟังไปจับใจความได้ ถึงความน้อยเนื้อต่ำใจ แล้วเสียงร้องไห้ก็เงียบไป ต้นรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี จึงค่อยๆเดินขึ้นไปดู แต่ไม่เจอใคร ก็เดินขึ้นไปอีก จนถึงชั้นดาดฟ้า ก็ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งห้อยขาอยู่ที่ขอบดาดฟ้า เธอร้องไห้คร่ำครวญ เมื่อต้นได้ฟัง ก็ขนลุกเกลียว เพราะเสียงร้องไห้น่าหดหู่มาก เธอไปทำอะไรตรงนั้น ต้นตะโกนถาม หญิงคนนั้นไม่ตอบเอาแต่ร้องไห้ ใจเย็นๆมีอะไรให้ผมช่วยไหมบอกได้นะ ต้นถามต่อ แล้วค่อยเดินเข้าไปหา พอเดินไปได้ครึ่งทาง ต้นต้องหยุดชะงัก เพราะหญิงคนนั้นลุกขึ้นยืน หญิงคนนั้นหันมายิ้มให้ เสร็จแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้า ร่างของหญิงคนนั้นร่วงลงตึกไป ต้นตกใจมากรีบวิ่งไปดูที่ขอบตึก เห็นร่างของหญิงคนนั้นเสียบอยู่กับเหล็กแท่งหนึ่ง ตรงบริเวณพื้นด้านล่าง ต้นขาสั่น เพราะ ความกลัวกับสิ่งที่เห็น และกลัวความสูงที่จุดนั้นด้วย ทันใดนั้น ต้นก็ได้ยินเสียงรถกู้ภัยเปิดหวอดังลั่น ตรงเข้ามาที่จุดเกิดเหตุ ต้นจึงรีบวิ่งลงไปจากชั้นบนสุดลงไปถึงชั้นล่างสุด ระหว่างวิ่งลงผ่านแต่ละชั้น จะได้ยินเสียงของการยกของการพูดคุย ของกู้ภัยอยู่ตลอดเวลา ต้นก็วิ่งลงไปเรื่อยๆจนถึงด้านล่างของตึก เงียบกริบ ไม่มีเสียงใครใดๆเลย ต้นจึงเดินไปตรงจุดที่หญิงคนนั้นร่วงลงมา มันก็เงียบกริบไม่มีร่างหญิงคนนั้น ไม่มีกู้ภัยไม่มีรถใดๆทั้งสิ้น รอบๆตึก ไม่มีร่องรอยการเข้ามาของรถกู้ภัยเลยแม้แต่น้อย มีแต่ความมืดกับความเงียบ ต้นรู้สึกจุกพูดไม่ออกบอกไม่ถูกคิดในใจแค่ว่า กูโดนเข้าแล้ว จากนั้นก็รีบไปเอารถที่ซ่อนไว้ในพงหญ้า แล้วรีบขี่ออกไปอย่างรวดเร็ว เรื่องราวก็มีเพียงเท่านี้ ปัจจุบัน ตึกร้างแห่งนี้ได้ถูกซื้อต่อโดยนายทุนจากประเทศจีน และตอนนี้กำลังชุบชีวิตตึกร้างแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ ซึ่งคาดว่าจะเสร็จภายในปีนี้ ขอขอบคุณที่มาเรื่องเล่า คุณสาวกแมนซิตี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยขอบคุณครับ